สวัสดีค่ะใบย่านะคะจากช่องลองกองสกังไข่โตค่ะลองกองเป็นสกังนะคะแล้วก็ตอนนี้สกังเนี่ยเป็นที่เริ่มนิยมนะคะในไทยแล้วก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นเราจะมีกลุ่มทาสสกังไทยแลนด์นะคะไว้คอยแนะนำการเลี้ยงสกังค่ะน้องเลี้ยงง่ายคล้ายๆหมาแล้วก็นิสัยเหมือนแมวเพราะว่าเป็นสัตว์กลางคืนแต่ข้อดีของเขาคือเขานอนเยอะเหมือนสล็อตเลยค่ะดังนั้นการดูแลก็เลยจะค่อนข้างง่ายช่วงเช้าไปทำงานได้แล้วก็ช่วงดึกเนี่ยเขาอาจจะเล่นกับอะไรกับเรานะคะเลี้ยงด้วยอาหารสุนัขค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันดูแลจัดการง่ายนะแค่เน้นความเข้าใจเขาเท่านั้นนอกนั้นก็สบายเลย
แล้วที่อาบน้ำหรือว่าไอ้ตดนี่ทำยังไงอะคะ
อาบ อาบน้ำเหมือนหมาค่ะแล้วก็เรื่องของตดเนี่ยจริงๆทุกคนอาจจะเข้าใจว่าน้องตดตลอดเวลาแต่จริงๆแล้วน้องตดแค่ตอนที่ตกใจหรือมีใครไปทำร้ายเขาเท่านั้นเองค่ะถ้าสมมุติว่าไม่ได้เกิดเหตุเลวร้ายขนาดนั้นเขาอาจจะไม่ได้ตดเลยดังนั้นกลิ่นเขา
อืม